สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพาทุกท่านครับได้มาบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการที่จะสไลด์ไปสไลด์มาแบบนี้ แล้วก็สอนให้ผู้ที่ต้องการรับชมนะครับ ให้รับชมวิดีโอที่เราจะทำยังไง วิธีการวันนี้ไม่ยากครับ เพียงแค่ท่านมี แอปตัวหนึ่งชื่อว่าตัวนี้ครับ D ตัวไหนนะ <laughs> ตัวนี้ครับเนี่ยครับตัวที่เป็นที่สีนี้อยู่นะครับเนี่ยที่ผมขึ้นไปขึ้นมานะครับ ชื่อแอปว่า ดี ยู Record นะครับ ท่านก็ ไปโหลดมาได้นะครับเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะครับ พิมพ์คำว่าบันทึกหน้าจอวิดีโอนะครับ แล้วก็กดค้นหา ก็จะขึ้นมาให้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ดี ยู Record นะครับ แอปบันทึกหน้าจอนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับหลังจากนั้นเราก็ ดาวน์โหลดดาวน์โหลดเข้ามาในเครื่องนะครับ ของผมนี้ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะอัดนะครับ เราก็เข้าไปที่โปรแกรมนะครับ กดลงไปด้านขวามือ ตอนนี้ผมกำลังอัดอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ท่านต้องการที่จะอัดท่านก็มากดปุ่มที่มันมีลักษณะปุ่มไม่คล้ายกับ YouTube นะครับ ก็สามารถที่จะอัดได้เลยนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ง่ายๆ ไม่ยากนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมนำเสนออาจจะเป็นประโยชน์สำหรับได้คนที่ กำลังจะอัดวิดีโออยู่นะครับ โดยที่บางรุ่นไม่มีปุ่มในการที่จะบันทึกในการอัดวิดีโอนะครับ ก็หามาใช้ง่ายๆนะครับสำหรับ ดี ยู Record นะครับเนี่ยนะครับ พอเข้าไปปุ๊บ อย่างเช่นผมได้อัดไปแล้ววิดีโอหนึ่งก็ลองเข้าไปดูนะครับ เนี่ยครับ ก็ลองอัดเข้าไปแล้ว
ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการ
อันนี้ก็คือเปิดให้ท่านได้ดูนะครับ
ภาพวิดีโอ
เนี่ยครับ ก็ถือว่าคุณภาพนี้ใช้ได้นะครับ ท่านก็ลองไปทำกันดูนะครับ ก็ง่ายๆครับ วันนี้ทริปในการนำเสนอในเรื่องของแอปในการบันทึกหน้าจอวิดีโอนะครับ ก็เพียงเท่านี้สำหรับการนำเสนอทิปความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม สวัสดีครับ จบก่อนนะครับ